TawanReview สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่า จับ CG เครื่องบินแล้วเนี่ยนะครับ ที่ว่าเอามาแบ่ง สาม ส่วน เสร็จเรียบร้อยพอประกอบมาปุ๊บจับ CG ยกได้เป๊ะ แต่พอบินเสร็จมีอาการหัวทิ่มนะครับเขาบอกว่าบิน บินได้ไม่เกิน สิบเก้า แล้วก็ทิ่มลง ที่เป็นเช่นนี้นะครับ มันจะเป็นเคสอีกเคสหนึ่งก็คือตัวลักษณะหน้าเครื่องบินเนี่ยมันมีความยาวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินลำนี้เลย Pilatus นะครับ Pilatus เนี่ยเวลาที่ประกอบไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนหน้าเขาเนี่ยหมายถึงตั้งแต่ ส่วนที่เป็นมอเตอร์นะครับ มาจนถึงส่วนปีกตัวนี้มันยาว ความยาวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งยาวมาก ยี่สิบแปด เซนนะครับ พอยาวมากเนี่ย กด CG ที่จะเอา หนึ่งในสามเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะขยับขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ให้เราขยับน้ำหนักแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้มันย้ายเข้าไป ให้มันลึกขึ้น เพราะว่าเวลาบินมันมีอาการหัวทิ่มถูกไหมฮะ เราจะต้องทำให้หน้าเบา ถามว่าเบาแค่ไหนเนี่ย ปกติเนี่ยต้องใช้วิธีการบินแล้วสังเกตครับ ขยับแบตสมมติตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย ขยับเข้าไปก่อนนะครับ พอขยับเข้าไปปุ๊บลองบินดูว่ามันได้หรือยัง ถ้ามันมีอาการหน้าหนักให้ขยับเข้าไปอีกนะครับ จนมันได้มาตรฐาน หมายถึงว่ามันบินขนานกับพื้นโลกได้นะครับ ถ้าบินอย่างนั้นได้เนี่ยก็ถือว่าจบโดยที่เราไม่ trim ตรงนี้นะครับ ไม่มีการ trim elevator นะครับ ไม่มีการ trim ให้หน้าเชิด วิธีที่สองนะครับ วิธีแก้เนี่ยก็คือปรับที่ตัวปีกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินที่เพื่อนๆตัดมาเอง เพราะฉะนั้นวิธีเนี่ยถ้าเราวางเราจะเห็นว่าแนวนี้ขนานถูกไหมฮะ พอขนานไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็เป็นอาการบินที่เท่ากัน เราจะช่วยโดยการยกตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ โดยการเติมส่วนนี้เข้าไป ตรงนี้ให้มันสูงขึ้นนะครับ เช่นหนุนด้วยอะไรก็ได้ขึ้นมาสักนิดนึง พอเวลาเราติดตั้งปีกไปแล้วเนี่ย มันจะมีองศาเปิด อันนี้จะทำให้เห็นชัดๆคือเปิดอย่างนี้ แต่เปิดจริงไม่เท่านี้นะครับ อาจจะเปิดมาประมาณสัก สัก สามถึงห้า องศาเปิดนิดเดียวนะครับ มันก็จะเป็นการพยุงปีกให้บินขึ้นมาได้ อันนี้เป็นเคสสำหรับเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ ที่จะใช้ในการฝึกหัด ลองไปทำดูนะครับ มีสองวิธี วิธีแรกขยับน้ำหนักจากหน้าไปอยู่ข้างหลังนะครับ ให้เข้าไปลึก แล้วจับอาการดูได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น วิธีที่สองก็คือเปิดปีกตรงนี้ขึ้นเพื่อช่วยในการบินในการฝึกหัด เอาละครับ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ